ตอนที่สองร้อยสี่สิบเก้าหลินจงเปลี่ยนไป หลินรวนตกตะลึงกับคำเอ่ยของหลินจงอยู่นาน นางไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าหลินจงที่อายุใกล้ถึงสามสิบปีจะสามารถเรียนรู้ได้ หลินจงเช็ดน้ำตาบนใบหน้าพลางเอ่ยอย่างแน่วแน่ว่าอาหรวนพ่อจะอ่อนแอต่อไปไม่ได้แล้วพ่อไม่สามารถหลบอยู่แต่ในบ้านแล้วให้เจ้าออกไปสู้รบปรบมือคนเดียวได้พ่ออยากลองเรียนรู้พ่ออยากช่วยเจ้า หลินจงรู้สึกว่าตนเองไม่มีประโยชน์ช่วยอันใดหลินหรวนไม่ได้เมื่อครู่ตอนที่เขาได้พบคุณชายสามตระกูลเหยาเขาก็พลันรู้สึกว่าตนไม่สามารถก้มศีรษะอยู่เฉยๆได้อีกต่อไปแล้ว เขาทราบดีว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะครอบครัวของเขาไม่มีหลักฐาน ดังนั้นเด็กสาวอย่างหลินหรวนจึงถูกดูหมิ่น หลินหรวนใช้เงินมากมายไปกับครอบครัวแล้วเขาจะยอมเห็นนางทนทุกข์ได้อย่างไร หลินหรวนเป็นสตรีทว่านางก็ยังสามารถทำงานหนักได้ แล้วเหตุใดบุรุษร่างใหญ่อย่างตนจะทำไม่ได้เล่า นี่เป็นคราแรกในชีวิตที่หลินจงมีความคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อบุตรสาวของเขา เมื่อหลินหรวนเห็นหลินจงยืนกรานแน่วแน่ถึงเพียงนั้นอยู่ๆนางก็รู้สึกแสบจมูกขึ้นมา ตั้งแต่นางทะลุมิติมายังโลกใบนี้นี่เป็นคราแรกที่นางรู้สึกประทับใจอย่างลึกซึ้ง นางไม่เคยละทิ้งหลินซิ่วและหลินหานสาเหตุหนึ่งเป็นเพราะรับปากกับเจ้าของร่างเดิมเอาไว้อีกสาเหตุหนึ่งเป็นเพราะนางอยากมีครอบครัวไม่ได้อยากอยู่ตัวคนเดียว นางคิดมาโดยตลอดว่านางต้องเป็นที่พึ่งพิงให้แก่พวกเขาไม่ว่าจะเป็นหลินหานหลินซิ่วหรือว่าหลินจง นางค่อยๆเคยชินกับมันทั้งยังไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยอันใดมากมายนัก ทว่าบัดนี้หลินจงเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อปกป้องนางความรู้สึกแบบนี้ทำให้นางอยากร้องไห้ออกมาเสียจริง หลินจงเห็นดวงตาของหลินหรวนรื้นแดง ดังนั้นเขาจึงวางมือลงบนบ่าของนางแล้วลูบไหล่ปลอบประโลมนางเบาๆเด็กดีแต่ก่อนเป็นเพราะพ่อไม่ประสีประสาทำให้เจ้าต้องทนทุกข์แล้ว หลินหรวนยืนหยัดต่อสู้เพื่อพวกเขามาหลายเดือนความรู้สึกแบบนี้ทำให้นางตั้งรับไม่ทัน ดังนั้นนางจึงพยายามกลั้นน้ำตาเอาไว้เพื่อไม่ให้มันไหลลงมา หลินหรวนสูดหายใจเข้าลึกจากนั้นก็ลุกขึ้นยืนแล้วเอ่ยกับหลินจงท่านพ่อท่านอยากเรียนก็ไปเรียนเถิดข้าจะสนับสนุนท่านอย่างเต็มกำลังทว่าท่านอย่าหักโหมมากจนเกินไปเล่าท่านไม่ใช่เด็กๆแล้วร่างกายของท่านก็สำคัญเช่นกัน แม้ว่าหลินจงจะยังอายุไม่ถึงสามสิบปีแต่อายุเฉลี่ยของคนในยุคนี้ค่อนข้างต่ำหลินจงทำงานในชนบทมาหลายปีร่างกายย่อมเสื่อมสภาพลงไปบ้าง ดังนั้นเขาจึงดูแก่กว่าอายุจริงมากนัก สองสาม เดือนมานี้เขาดูมีพละกำลังเหมือนคนหนุ่มสาวแต่หากจะชดเชยสิ่งที่ขาดหายไปนั้นมันไม่ง่ายเลย หลินจงยิ้มพลางพยักหน้าพ่อไม่หักโหมหรอกเจ้าไม่ต้องกังวล เมื่อในใจมีเป้าหมายหลินจงจึงเริ่มเคลื่อนไหวทันทีเขาวิ่งไปหาอาจารย์อู่ที่ลานด้านหลังเพื่อขอเข้าเรียนวรยุทธ์ด้วย แน่นอนว่าอาจารย์อู่ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆหลินรวนจ่ายค่าจ้างในอัตราที่สูงมาก หากจะสอนเพิ่มอีกสักคนก็ไม่เป็นอันใดการเรียนวรยุทธ์ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเขาคิดว่าเจ้านายอาจจะแค่รู้สึกว่ามันแปลกใหม่ประเดี๋ยวอีกสองสามวันเขาคงจะยกเลิกไปเอง หลินรวนกังวลเกี่ยวกับหลินจงเล็กน้อย ดังนั้นนางจึงเดินไปดูที่ลานด้านหลัง เมื่อเห็นว่าหลินจงกำลังตั้งใจเรียนอย่างจริงจัง นางจึงไม่สนใจเรื่องนี้อีก นางไม่ได้คาดหวังให้หลินจงเรียนจนเป็นวรยุทธ์ถึงอย่างไรเขาก็อายุไม่น้อยแล้วการที่ได้เรียนรู้จากอาจารย์อู่เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้ร่างกายไม่ใช่เรื่องแย่ ส่วนการร่ำเรียนตำราทำให้คนฉลาดขึ้น ก่อนหน้านี้นางคิดอยากให้หลินจงเรียนหนังสือแต่ตอนนั้นหลินจงบอกว่าเขาเป็นชาวบ้านทั่วไปเขาจะอยู่จัดการที่ดินของเขาไปชั่วชีวิตถึงเรียนก็ไม่ได้นำไปใช้ ดังนั้นนางจึงไม่ได้บังคับเขา ทว่าบัดนี้เขายอมเรียนแล้วนี่ก็เป็นเรื่องดีเช่นกัน เรื่องเรียนของหลินจงหลินรวนคิดจะให้หลินหานจัดการตราบใดที่หลินจงเริ่มเรียนรู้เขาคงจะถอยไม่ได้แล้ว เป็นไปตามที่คาดเอาไว้เมื่อหลินหานกลับมาถึงบ้านพอเขาได้ยินเรื่องที่หลินจงจะร่ำเรียนตำราเขาจึงตื่นเต้นจนตาเป็นประกายทั้งยังไม่สนใจเรื่องมื้อเย็นเลยด้วยซ้ำเขาลากหลินจงไปยังห้องหนังสือในทันใด หลินรวนได้แต่ลอบยิ้ม หลังจากที่หลินหานสอนหลินจงเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเขาจึงเดินออกมาจากห้องหนังสือทว่ารอยยิ้มบนใบหน้าของหลินหานจางหายไปแล้ว เมื่อหลินรวนเห็นดังนั้นนางจึงเอ่ยถามออกไปว่าท่านพ่อเล่าให้เจ้าฟังแล้วใช่หรือไม่ หลินหานเม้มปากแน่นไม่ยอมเอ่ยอันใดออกมา มือทั้งสองข้างของเขากำหมัดแน่นสายตายังเต็มไปด้วยประกายแห่งความอาฆาต หลินรวนยื่นมือออกไปลูบศีรษะของเขารู้จักโกรธก็ดีแล้วแต่เจ้าต้องรู้จักเปลี่ยนความเจ็บแค้นมาเป็นพลังให้ได้อาหารชีวิตของคนเรานั้นยาวนานนักในภายหน้าพวกเราอาจจะเจอคนที่เหมือนคุณชายสามตระกูลเหยาอีกมาก ดังนั้นพวกเราต้องทำให้ตนเองแข็งแกร่งทำให้ผู้อื่นไม่สามารถรังแกพวกเราได้ หลินหานมองเข้าไปในดวงตาของหลินรวนจากนั้นก็เอ่ยออกมาอย่างแน่วแน่ว่าอาหรวนให้เวลาข้าอีกห้าปีห้าปีเท่านั้นข้าจะต้องอยู่เหนือกว่าคนอื่นให้ได้ หลินรวนมองดูท่าทางเอาจริงเอาจังของเขาก็พลันรู้สึกปวดใจขึ้นมา ดังนั้นนางจึงเอ่ยว่าอาหารเรื่องสอบขุนนางเจ้าไม่ต้องร้อนใจไปหรอกเจ้าค่อยๆเดินไปทีละก้าวเถิดหากกดดันตนเองมากจนเกินไปก็ไม่ใช่ผลดีเช่นกันข้าหวังว่าเจ้าจะประสบความสำเร็จแต่ข้าก็ไม่อยากให้เจ้ากดดันตนเองจนเป็นปัญหาเจ้าเข้าใจหรือไม่ หลินหานพยักหน้ารับข้าทราบแล้วข้าจะทำเท่าที่ข้าทำได้ แม้ว่าเขาจะเอ่ยแบบนั้นทว่าภายในใจของเขาได้ยึดมั่นเอาไว้แล้วว่าจะต้องทำให้สำเร็จภายในห้าปีเขาจะต้องนำพาความสำเร็จมาสู่ครอบครัวให้ได้จะได้ไม่มีผู้ใดกล้าดูถูกครอบครัวของเขาอีก หลินรวนรู้นิสัยของหลินหานดีเมื่อคิดว่าเขาจะต้องกดดันตนเองเป็นแน่ นางจึงนึกโกรธคุณชายสามตระกูลเหยาขึ้นมาทันใด วันนี้คุณชายสามตระกูลเหยาทำให้นางต้องอับอายนี่เป็นเรื่องสะเตือนใจของคนในครอบครัวเยี่ยงไรเรื่องในวันนี้ก็ต้องเอาคืน ด้วยเหตุนี้พอตกกลางดึกหลินรวนจึงปีนข้ามกำแพงออกไป นางเตรียมจะไปสร้างความซวยให้แก่คุณชายสามตระกูลเหยาผู้นั้น ถึงแม้ว่าในเมืองอยู่หลินจะไม่กำหนดเวลาเข้าออกบ้านทว่าบนถนนในยามราตรีก็ไม่มีผู้ใดเดินอยู่เลย หลินรวนไม่ได้พบกับอุปสรรคใดใช้เวลาเพียงไม่นาน นางก็มาถึงด้านหน้าคฤหาสน์เหยาซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของนางมากนัก นี่เป็นทรัพย์สินของคุณชายสามตระกูลหาอยู่ในเขตอยู่หลินพื้นที่บ้านของเขากว้างกว่าบ้านของนางมากนัก พอมาถึงที่หมายหลินหรวนไม่ได้รีบร้อนเข้าไปทว่านางปล่อยพลังวิเศษออกมา แล้วยกยิ้มด้วยความพึงพอใจ แน่นอนว่าบ้านของตระกูลร่ำรวยนั้นแตกต่างออกไปเพราะหนูในบ้านพวกเขามักจะตัวอ้วนกว่าบ้านคนจนทั้งยังออกลูกออกหลานเยอะกว่าบ้านคนจน เพื่อทำให้แน่ใจว่าคุณชายสามตระกูลเหยาอยู่ที่นี่หลินรวนจึงใช้พลังควบคุมหนูให้เดินไปตามเส้นทางหลักของคฤหาสน์ตระกูลเหยา ในห้องนอนหลักคุณชายสามตระกูลเหยาร่วมหลับนอนกับหญิงสาวจากหอนางลมซึ่งบัดนี้นางนอนซุกอยู่ในอ้อนแขนของเขา หลินรวนเผยอยิ้มมุมปากคนผู้นี้ช่างต่ำทรามเสียจริง หลินรวนปีนขึ้นไปบนกำแพงคฤหาสน์ตระกูลเหยาทว่านางไม่ได้กระโดดลงไปในบ้านเพียงยืนปล่อยพลังวิเศษอยู่บนนั้น ทันใดนั้นก็มีเสียงกุกกุกกักกักดังขึ้นมาใกล้เคียงกับคฤหาสน์ตระกูลเหยา